ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะ คุณหญิง
ค่ะ
รำคาญเพื่อนข้างบ้านอะ <laughs>
ว้าว
เอ๊ะทำไมฉันโดนพญานาคเรียกมาเหรอ ผลิตวานาปเมตาอะไรสักเคกาเมจรูเปชื่อสุดท้ายคือนางมา ฉันไม่เคยรู้เลยว่าฉันเรียกเขามาตลอด
จนอยู่ดีๆวันนั้นเหมือนฟ้าเปิดอะอยู่ดีแกก็พูดคำแปลกๆขึ้นมาและคำแปลกๆไม่กี่วันก็เกิดขึ้นจริง
ว่าเดี๋ยวปีหน้าจะปังนะทั้งที่ส้มไม่รู้ว่าเบนซ์กำลังจะมีอะไร
ขอให้แบบเห็นปาฏิหาริย์ในบัดดล
วันเดียวที่รายการเรา on air นะเบนซ์ที่เราไปทำเนี่ย
ค่ะ
ได้มา2 ล้าน
1 ชั่วโมง
ฮะ
มีผลตอบกลับมาล้นหลามมากบางคนบอกอาจารย์ขาหนูโชคดี
คนบอกเป็นว่ามีคนถูกลอตเตอรี่
เปอร์เซ็นต์การมาจากท่านสูงมาก
แหมคุยแซบโชว์ของเรานะคะ เมื่อกี้เห็นแล้วโอ้โห เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุยแซบ VVIP EP 11 นั่นเองนะคะ
ใช่ ที่เรียกว่าไปถ่ายทำที่จังหวัดนครพนมที่เราเพิ่งไปมาโดยการที่ทั้งพี่ส้มนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์เป็นหนึ่งไป
ค่ะ
ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเลยชัดๆ ยอดที่ได้ ภายใน1ชั่วโมง 2 ล้าน
สุดยอด
ซึ่งพี่ส้มเอา 2 ล้านนั้นไปทำบุญแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ซึ่งใครก็ตามนะครับที่อยากจะไปติดตามชมดูว่า EP นี้เกี่ยวกับอะไร และอาจารย์เป็นหนึ่งกับพี่ส้มพูดถึงสร้อยแต่ละสีขนาดไหนไปดูได้เลยที่ YouTube ช่อง Orange Mama นะครับ หรือไปที่ Facebook คุยแซบโชว์นั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีการแบบบอกเล่านะถึง ปาฏิหาริย์นะขององค์นาคีมณีองค์นาคีทิพย์มณีด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนี้เนี่ยบูมเชื่อว่าแฟนๆรายการของเราเนี่ยอยากจะบูชานะองค์สร้อยนะที่เห็นในไตเติ้ลของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่ง
ใช่ครับผม
เรากำลังจะปิด ล็อตออเดอร์ที่ 2 แล้ว
ถูกต้อง และนี่ขอพูดเลยนะ เพราะว่าผมได้ไปอยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ไปบวงสรวงจริงๆ อันนี้คือบวงสรวงล็อตแรก
ค่ะ
เมื่อคุณสั่งเสร็จแล้วเนี่ยพี่ส้มก็จะเอาไปบวงสรวงใหญ่แบบนี้ เพื่อเพิ่มความขลังให้ตัวที่ตัวสร้อยเข้าไป แต่ตอนนี้อย่างที่บูมบอกครับว่าตัวล็อตที่2ใกล้จะหมดแล้วรีบสั่งกันเข้ามาเลย
ใช่แล้วประเด็นคืออันเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าขอบคุณพี่ส้มมากๆแล้วทีมงานพี่ขวัญหรืออะไรก็ตามแบกกันไปเองนะสมมุติว่าผลิตมาได้แบบ 10 เส้นอย่างเงี้ยก็แบกทั้ง 10 เส้นไปแต่อันเนี้ยคือเราผลิตแบบมาจำนวนมากเพราะว่าอยากให้ทุกคนเหมือนแบบอย่างน้อยๆก็มีที่พึ่งทางใจเนาะสร้อยนาคีทิพย์มณีนะคะจากปกติเนี่ยนะคะเส้นหนึ่งเนี่ย 3,900 บาทนะคะลดลงมาเหลือ 1,299 บาทใครอยากจะร่วมทำบุญนะคะก็สามารถ add ไลน์ได้นะคะ
ดีดังรวย
@d ใช่
นะครับหรือง่ายกว่านั้นก็คือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลย
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่เน้นย้ำมาตลอดนะครับว่าการสั่งซื้อง่ายมากเพียงแค่คุณเลือกสีและความหมายที่คุณต้องการที่ออกแบบโดยอาจารย์เป็นหนึ่งนะหลังจากนั้นเสร็จ
ค่ะ
คุณอย่าลืมนะฮะบอกจำนวนว่าแต่ละสีคุณต้องการกี่เส้น
ค่ะ
กี่ชิ้น
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับโอนเงินแล้วก็แปะสลิปมาแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แนบมาให้เสร็จเพราะพูดตามตรงว่าตอนนี้ออเดอร์ค่อนข้างที่จะแน่นดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับส่งข้อมูลทั้งหมดที่มิกได้บอกไปเมื่อกี้ส่งมาก่อนเดี๋ยวแอดมินจะคอยตอบทุกท่านเพียงแค่ขอเลยว่าอย่างที่หนึ่ง จำนวนเส้นและสีให้ชัดเจนนะครับแปะสลิปมาแล้วก็ขอชื่อเบอร์โทรที่อยู่ครับเดี๋ยวทีมงานจะค่อยๆติดต่อกลับไปนั่นเองเพราะเรามีทั้งหมดกี่สี
ใช่ 8สีนะคะก็จะมีสีแดงแรงรักสีเหลืองเฟื่องฟูสีเขียวเหนียวซับสีน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนำเงินนะคะสีม่วงดวงดีสีขาวพราวเสน่ห์สีฟ้าเปิดเจิดจรัสนะคะแล้วก็สีโอปอนะคะซึ่งต่อจากนี้จะได้แบบว่าปังปุริเย่สืบต่อต่อไปด้วยเขามีความหมายนะพี่มิ้ง
ครับ ถูกต้อง มีก็อย่างเช่นรูบี้ก็คือตัวทับทิมก็คือจะเป็นความหมายเกี่ยวกับความรักสมหวังเรื่องเนื้อคู่นะครับเสริมบารมีสุขสมหวังมั่นใจในชีวิตปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปส่วนสีโอปอก็จะเกี่ยวกับพลอยแห่งสวรรค์
โอ้ ค่ะ
เป็นพลังบวกให้กับชีวิตพลังความสำเร็จช่วยให้ทุกคนสมปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือว่าเรื่องการงานก็ตามส่วนตัวซิทรินเนี่ยครับเป็นพลอยแห่งปัญญาครับเราจะสามารถรับชัยชนะรวมถึงความสำเร็จบารมีเนี้ยได้รับแบบการนับถืออย่างแน่นอน
ค่ะ ว้าว
ส่วนตัว Blue Topaz ตัวนี้จะเป็น
อันนี้ของพี่เบนซ์พี่เบนซ์
เบนใช้เลยคือเหมาะมากพลังแห่งอำนาจ
นี่ค่ะ
พลังแห่งความเฉลียวฉลาดเป็นที่เรียกว่าแล้วแปลกไหมพอนางใส่อันนี้ชื่อเสียงโด่งดังกลับขึ้นมาทันที นี่คือตัวช่วยเลยส่วนอันถัดไปครับเป็น White Topaz นะครับ อันนี้คือเน้นเรื่องเสน่ห์ใครเห็นใครรักนะครับผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือบารมีดีเสริมพลังในการทำงานให้ทุกๆงานสำเร็จอันถัดไปสีอเมทิสนั่นเองเป็นพลอยแห่งความรักอันเนี้ยคือจะเน้นเรื่องความสงบสุขช่วยสงบจิตใจใครก็ตามจิตใจที่ว้าวุ่น
อุ้ยตายละ ขอดูหน่อย อันนี้พี่มิ กเลือก พี่มิกเลือก
ว้าวุ่นต้องรีบพกอันนี้เลยอันถัดมานะครับคือพาริดอตนั่นเองพลอยแห่งความสำเร็จก็คือเขียวเหนียวซับ นำเงินทองโชคลาภและก็ขับไล่ป้องกันสิ่งชั่วร้ายนั่นเองส่วนอันนี้คือของมิกเลยคือตัว
สิ่งไม่ดีออกไป
Blue Sapphire มิกต้องการก็คือพลังแห่งความร่ำรวย โชคดี โชคลาภความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ชีวิตครอบครัว
มีความสุขอ่ะย้ำนะคะเฉพาะรายการคุยแซ่บโชว์เท่านั้นนะคะปกติเนี่ยนะคะสร้อยนาคีทิพย์มณีเนี่ยนะคะ
มีความสุข
3,900 บาทนะคะเหลือ 1,299 บาทนะคะ add ไลน์นะคะดีดังรวยนะคะหรือว่าสแกน QR code ได้เลยนะคะซึ่งพอล็อตที่2เนี่ยหมดนะก็จะปิดรับแล้วนะคะ
ถูกต้องดังนั้นรีบเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าเมื่อคุณสั่งเสร็จแล้วผลิตเสร็จพี่ส้มเนี่ยจะเอาไปบวงสรวงเพื่อเสริมความปังและนี่แหละทิ้งท้ายไว้เมื่อเบรกที่แล้วว่าเวลาที่เราขออะไรอย่างที่บูมบอกต้องเป็นคนดีคิดดีทำดีนี่แหละครับคืออีกหนึ่งตัวช่วยในการที่อยากจะให้ทุกคนขอพรได้สำเร็จดังนั้นติดต่อเข้าไปเลยที่ดีดังรวยหรือว่าสแกน QR code ตอนนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะรีบสั่งนะคะเพราะว่าล็อตต่อไปไม่แน่ราคาขึ้นนะเพราะว่าด้วยทรัพยากรต่างๆมันราคามันขึ้นมากแล้วก็สำคัญที่สุดวันนี้จะบอกเลยนะคะไม่ว่าเราจะศรัทธา
ถูกต้อง
องค์ไหนก็ตามนะอย่าลืมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบด้วยแล้วการคิดดีทำดีนะคะบุ๊กเชื่อว่าสิ่งดีๆรออยู่เสมอวันนี้คุยแซ่บโชว์มีแต่เรื่องดีๆดีดังรวยเหลือเกินค่ะ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูรายการคุยแซบโชว์เสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ